สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ครัวแม่อ้อยจะมาทำแกงเทโพหมูสามชั้นปลาเค็มนะคะ นี่คือวัตถุดิบในวันนี้ค่ะ หมูสามชั้น ปลาเค็ม กะทิ สับปะรด ผักบุ้ง พริกแกงกะทิ มะขามเปียก ใบมะกรูด น้ำตาลทราย ผงปรุงรส อัตราส่วนเดี๋ยวแม่อ้อยจะแปะไว้ท้ายคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามครัวแม่อ้อยด้วยนะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ หม้อตั้งเตาใส่หางกะทิลงไป ละลายพริกแกงให้เข้ากันกับน้ำหางกะทิ แล้วนำสับปะรดลงไปแกงก่อน จนน้ำแกงเดือด นำหมูสามชั้นและปลาเค็มลงไปรวมกัน แกงไปสักระยะหนึ่งก็ลองชิมรสชาติดูค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาล ผงปรุงรสเล็กน้อย นำมะขามเปียกลงไปใส่เพิ่มความเปรี้ยว แกงทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วจึงนำผักบุ้งลงไปค่อยๆกดให้ผักบุ้งจมในน้ำแกง แล้วเติมหัวกะทิลงไป เติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยเพื่อไม่ให้น้ำแกงข้นจนเกินไปค่ะ ผักบุ้งนิ่มใส่ใบมะกรูดปิดไฟพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เพื่อนๆลองทำแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ แม่อ้อยยินดีตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะ อัตราส่วนวัตถุดิบตามนี้เลยค่ะ ส่วนเพื่อนๆชอบรสชาติแบบไหนเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครัวแม่อ้อยด้วยนะคะ